ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
นี่เป็นครั้งที่สิบเธอตอบแล้วพวกเจ้าเข้ามาในหุบเขาทะลวงนภาบ่อยเพียงใดกันชิงสุยถามอย่างเป็นกันเองไม่แน่นอนหรอกส่วนใหญ่พวกเรามักจะเข้าไปอย่างมากที่สุดปีละสองครั้งไม่มีเวลาที่ตายตัว และครั้งนี้พวกเราแค่ตั้งใจจะเข้าไปพอดีประจวบเหมาะกับเจ้ามาพบกับพวกเราเธอตอบและส่งยิ้มให้เขาในขณะที่พวกเขากำลังคุยกันแบบเป็นกันเองพวกเขาก็เดินมาถึงลำธารที่กว้างเพียงหนึ่งร้อยเมตรและลึกประมาณหนึ่งร้อยเมตร พวกเขามองเห็นพื้นของลำธารได้อย่างชัดเจน ที่แห่งนี้เงียบสงบมากมีปลาและกุ้งมากมายอาศัยอยู่ในน้ำ ชิงสุยคิดว่าเขาจะจับบางอย่างมาทำอาหาร เขาตัดสินใจว่าเมนูสำหรับคืนนี้คืออาหารที่ทำจากปลาและซุปปลา ชิงสุยเอาคันเบ็ดตกปลาทองคำบริสุทธิ์ออกมาและมองไปที่ท้องฟ้า แม้ท้องฟ้าจะมืดแต่ก็ยังไม่ดึกมาก และถ้าเขาใช้คันเบ็ดตกปลาทองคำบริสุทธิ์เขาอาจจะตกได้ของดีอีกด้วย หรือไม่ก็สามารถหาวัตถุดิบมาทำอาหารสำหรับมื้อเย็น ชิงสุยถือคันเบ็ดและมองไปที่หญิงสาวจากตระกูลมู่ มันยังไม่ดึกมากนั้นเรามาตกปลากันไหม เอาสิข้าไม่เคยเห็นคนตกปลามาก่อนเลย หญิงสาวมองคันเบ็ดในมือชิงสุยอย่างสนใจ พวกเขาทั้งสองเดินไปเรื่อยๆจนเจอจุดที่น่าจะตกปลาได้เมื่อมองไปที่ลำธารสายเล็กๆถึงแม้ชิงสุยจะรู้ว่าพลังของคันเบ็ดตกปลาทองคำบริสุทธิ์ยอดเยี่ยมแค่ไหน แต่เขาก็ไม่ได้คาดหวังมากว่าจะได้ของวิเศษหรือของดีจากที่นี้ น้ำที่ลำธารแห่งนี้ใสมากจนมองเห็นก้นลำธาร ดังนั้นเขาก็ไม่น่าตกได้ของมีค่าใดๆยกเว้นสัตว์น้ำธรรมดา นอกจากนี้เขาก็ไม่ได้ตั้งใจจะมาตกหาของล้ำค่าใดๆชิงสุยต้องการเพียงจับปลาและกุ้งเท่านั้น มันขยับหญิงสาวมองกัดเบ็ดและกล่าวอย่างมีความสุขถึงแม้จะตกปลาได้แต่มันตกใจและกัดสายเบ็ดหนีไป ข้าขอโทษ เธอมองชิงสุยและขอโทษไม่เป็นไรนี้ถือเป็นเรื่องปกติชิงสุยพูดเพื่อคลายกังวลให้เธอความพยายามครั้งที่สองของเขาประสบความสำเร็จชิงสุยตกมัจฉาหางมรกตได้มันมีขนาดประมาณครึ่งเมตร หญิงสาวได้แต่มองจากด้านอย่างเงียบๆแต่ใบหน้าของดูมีความสุขอย่างเห็นได้ชัดเธอมักจะยุ่งหรือมีเรื่องให้ทำมากมายตั้งแต่เธอยังเป็นเด็กแม้จะมีความสามารถที่โดดเด่นกว่าคนอื่น แต่เธอก็ใช้เวลาจำนวนมากในการฝึกฝนหรือก็คือเธอใช้เวลาทั้งหมดในการฝึกฝน นอกจากนี้เธอยังมีสมบัติล้ำค่าที่อำนาจ ซึ่งนั้นหมายความว่ากระบวนการฝึกฝนของเธอไม่ได้พัฒนาอย่างรวดเร็วนัก แม้เธอจะเคยลิ้มรสของปลาและกุ้งมาก่อน แต่นี่เป็นครั้งแรกที่เธอได้เห็นคนตกปลาจากมุมใกล้ๆเช่นนี้เธอรู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นสิ่งแปลกใหม่สำหรับเธอ และยิ่งทำให้เธออยากลองตกปลาด้วยตัวเอง ถึงชิงสุยจะไม่ได้มองหน้าเธอแต่เขารู้สึกได้ถึงความสุขในหัวใจของเธอ เขาเดาได้อย่างง่ายดายว่าชีวิตของเธอนั้นคงผ่านความยากลำบากมามาก ไม่อย่างนั้นเธอคงไม่กลายเป็นลูกสาวคนโตแห่งตระกูลมู่ในแบบทุกวันนี้ ดูเหมือนเธอจะยุ่งมากจนไม่มีเวลาแม้กระทั่งเลี้ยงปลา เขาไม่ได้พูดเกินจริงเพราะไม่ใช่ทุกคนที่จะมีดินแดนหยกอมตะยุพราชเหมือนที่เขามี หรือไม่ใช่ทุกคนจะใช้ยาหรือของวิเศษอื่นๆเอย่างเขา ดังนั้นทุกคนจึงต้องใช้เวลามากในการก้าวผ่านช่วงเวลาต่างๆของพวกเขาชิงสุยตกมัจฉาหางมรกตได้สามตัวปูขนาดครึ่งเมตรและกุ้งมังกรขนาดเท่าฝ่ามือของชิงสุย สายตาของหญิงสาวจ้องคันเบ็ดตกปลาของชิงสุยอยู่ตลอด โดยไม่ยอมละสายตา เจ้าอยากจะลองบ้างไหมละ ชิงสุยยิ้มและถามมาเขารู้ดีว่าเธออยากจะลองทำดูเพียงแต่ไม่กล้าถาม แน่นอน หญิงสาวกล่าวอย่างมีความสุขเธอรับคันเบ็ดทองคำตกปลาบริสุทธิ์มาจากชิงสุย แล้วฟังคำอธิบายวิธีการใช้และลองทำตามหลังจากเธอตกปลาได้ครั้งแรกท่าทางของเธอบ่งบอกว่ามีความสุขมาก นี่เป็นครั้งแรกที่ชิงสุยได้เห็นรอยยิ้มของเธอในอิริยาบถเช่นนี้ เป็นรอยยิ้มที่มีความสุขจริงๆเมื่อผู้หญิงที่สง่างามยิ้มออกมาเช่นนี้ แน่นอนว่าใครได้เห็นก็ต้องตกตะลึง ข้าตกอะไรได้ก็ไม่รู้ น้ำเสียงของเธอเต็มไปด้วยความสุขและเสน่ห์ที่แฝงอยู่ น้ำเสียงของเธอมีความสุขอย่างเห็นได้ชัด ราวกับว่าเธอเป็นเด็กที่ได้รับของเล่นที่ชอบ ชิงสุยยิ้มและมองดูจากด้านข้าง เขาไม่รู้ว่าเขากำลังรู้สึกอย่างไร แต่เขาดีใจที่เห็นเธอมีความสุข มันเป็นความรู้สึกง่ายๆไม่ซับซ้อนเหมือนกับการถ่ายทอดความสุข ตัวอย่างเช่นถ้ามีคนยิ้มให้อีกฝ่ายก็อยากจะยิ้มตอบชิงสุยเอาถังออกมาและเริ่มทำความสะอาดปลากุ้งและปูดูเหมือนว่าหญิงสาวจะชอบตกปลาและเมื่อชิงสุยบอกเธอว่าพวกเขาได้วัตถุดิบเพียงพอแล้ว เธอจึงหันมามองถังที่เต็มไปด้วยของที่ตกได้ เธอยิ้มและส่งคืนคันเบ็ดให้ชิงสุย ชิงสุยเก็บคันเบ็ดตกปลาทองคำบริสุทธิ์เขายกถังและมุ่งหน้ากลับมาพร้อมหญิงสาว นี่เป็นครั้งแรกที่คันเบ็ดตกปลาทองคำบริสุทธิ์ไม่ได้ตกของวิเศษแต่มันก็เป็นไปตามที่เขาคิดในตอนแรกถ้าเขาสามารถตกของล้ำค่าที่ไหนก็ได้โดยไม่ต้องคำนึงถึงสถานที่ชิงสุยคงไม่เป็นอันทำอะไรนอกจากตกปลาทุกวัน ระหว่างทางกลับเขาพบว่าไม้แห้งและนำมาก่อไฟเมื่อพวกเขากลับมาถึงก่อนเขาจะเริ่มทำอาหารได้แก่ปลาย่างซุปปลากุ้งและปูเผาชิงสุยไม่กล้าพูดถึงฝีมือในการทำอาหารของเขา แต่ด้วยส่วนผสมที่โดดเด่นและความสามารถของเขา เขาก็ไม่เคยเจอใครทำทำได้รสชาติดีกว่าเขา อีกทั้งการทำอาหารก็เป็นเรื่องสนุกที่สามารถทำได้ในเวลาว่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเขาอยู่ที่บ้าน เขาก็จะทำอาหารสำหรับภรรยาและลูกๆของเขาช่างเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขและเพลิดเพลินยิ่งนักกลิ่นหอมของอาหารทำให้ใครที่ได้กลิ่นต้องหันมามองและจ้องไปที่ซุปปลาและปลาย่างพวกเขาเคยกินปลามากมายแต่ปลาชนิดนี้ ต่างไปและค่อนข้างดีทีเดียวและอาจจะดีกว่ามาตรฐานด้วยซ้ำแต่กลิ่นหอมของมันนั้นดียิ่งกว่าปลาชั้นเลิศที่พวกเขาเคยกินมาก่อนแม้คนส่วนใหญ่จะนำอาหารของตัวเองมาและชิงสุยก็เป็นคนสุดท้ายที่เพิ่งทำอาหาร แต่เขาก็ได้เตรียมอาหารและนำมาให้ทุกคน ลูกสาวคนโตของตระกูลมู่เองก็กินปลาย่างและดื่มซุปปลาแม้ว่าปกติแล้วเธอจะเป็นคนที่กินน้อยที่สุดท่ามกลางคนทั้งหมดแต่ครั้งนี้กลับทานเยอะเป็นพิเศษและยังขอเพิ่มอีกเรื่อยๆนี่คืออาหารที่ดีที่สุด ที่ชายชราอย่างข้าได้กินในชีวิตนี้ ฮ่าฮ่าข้าได้ต้องห่วงอะไรอีกต่อไปแล้ว แม้ว่าข้าจะต้องตายในหุบเขาทะลวงนภาตอนนี้ก็ตาม ชายชราพูดขึ้นหลังจากกินซุปปลาหมด เขาพูดอย่างมีความสุขลุงเจ็ด ท่านยังหนุ่มยังแน่นและยังมีโอกาสอีกมากมายในอนาคตดังนั้นท่านอย่าคิดเช่นนั่นสิชายวัยกลางคนมองชายชราที่แสดงท่าทีแปลกไปก่อนจะกล่าวกับชายชราอย่างเป็นห่วงเจ้าโง่เจ้าตองสนุกกับการกินให้ได้เท่าข้าก่อน อย่าคิดว่าข้าไม่รู้ว่าเจ้าคิดอะไรนะไปบอกนางเลยสิชายชราไม่ได้หลงกลเขาแต่อย่างใดนี่ถือเป็นอาหารรสเลิศระดับโลกทั้งทั้งที่พลังวิญญาณของมหาทวีปราชันเหนือฟ้าจะแข็งแกร่งและข้าก็กินอาหารดีๆมามากมาย แต่พอคิดว่าปลาธรรมดาธรรมดาอย่างมัจฉาหางมรกตจะรสชาติเยี่ยมเช่นนี้ความสามารถในการทำอาหารของเขาเหนือกว่าเจ้าพวกทำอาหารรสชาติสุนัขเทียบไม่ติดเลยทีเดียวชายชรากล่าวลุงแปดพวกเรากำลังรับประทานอาหารอยู่ ท่านทำตัวเป็นผู้ดีขึ้นมาอีกสักนิดได้ไหมหญิงสาวจากตระกูลมู่ซึ่งนั่งอยู่ถัดจากชิงสุยพูดขึ้นอาจเป็นเพราะพวกเขาอายุใกล้ๆกันพวกเขาจึงมักอยู่ใกล้กันโดยไม่รู้ตัวอย่างไรก็ตามสำหรับคนอื่นๆนั้นคิดว่านี้คือเรื่องแปลกมากเพราะทุกคนตระหนักว่าพวกเขาทั้งสองดูเข้าขากันดีมากจนเหมือนเป็นคู่ที่เหมาะสมกันโดยเฉพาะตอนที่พวกเขากำลังยืนอยู่ด้วยกันมันสิ่งที่ทั้งคู่ทำให้ทุกคนรู้สึก ชายหนุ่มคนนี้มีความเป็นผู้ใหญ่มากและมีพลังอำนาจที่น่ากลัวซ่อนอยู่และยังมีความรู้สึกที่พิเศษออกมาจากตัวของเขาด้วยหลังกินอาหารเย็นเสร็จชายชราเริ่มตั้งวงพูดคุยพวกเขาเปรียบเสมือนพี่น้องคู่หูหรือสหาย ที่ทำงานร่วมกันมานานหลายปีพวกเขามีสายสัมพันธ์ที่ดีและแข็งแกร่งราวกับเป็นพี่น้องกันจริงๆดังนั้นพวกเขาจึงมีหัวข้อสนทนาที่ไม่สิ้นสุดหญิงสาวตระกูลมู่กลับไปที่ที่นอนของเธอ ชิงสุยมองไปบนท้องฟ้าและกล่าวลาคนอื่นๆก่อนที่เขาจะกลับเข้าไปในซุ้มที่นอนของเขาแล้วเขาไปในดินแดนหยกยุพราชอมตะแต่ก่อนที่จะเข้าไปเขาเรียกพังพรหมื่นพิษออกมาเสียก่อนดังนั้นถ้าคนมาหาเขา ชิงสุยก็จะรู้ได้ทันทีดวงจิตวิหกของชิงสุยประสบความสำเร็จในขั้นเพิ่มพูนแล้วแต่วิหกสยายปีกของเขาประสบความสำเร็จในขั้นเริ่มเต้นและยังห่างไกลจากขั้นเพิ่มพูนอยู่มากดังนั้นจึงต้องใช้เวลาอีกนาน แต่ละเคล็ดวิชาจะพัฒนาถึงขั้นสมบูรณ์จะต้องใช้เวลานานมากยิ่งกว่านั้นชิงสุยยังฝึกฝนมากกว่าสิบเคล็ดวิชาอีกด้วยถ้าเขาไม่มีดินแดนหยกยุพราชอมตะแล้วละก็เขาคงไม่สามารถพัฒนามาไกลได้ขนาดนี้ ฝ่ามือนกกระเรียนพันครั้งเคล็ดวิชานี้ประสบความสำเร็จขั้นเพิ่มพูดแล้วชิงสุยเหวี่ยงมือไปมาจนเกิดเป็นเงาฝ่ามือที่โจมตีไปข้างหน้านี่คือพลังของฝ่ามือนกกระเรียนพันครั้ง เช่นเดียวกับฝ่ามือพุทธองค์ทองคำเก้าสถานเพียงแต่เคล็ดวิชานี้เน้นการโจมตีอย่างตั้งมั่นไปทางเดียวในขณะที่เคล็ดวิชาอื่นๆโจมตีในรูปแบบกระจัดกระจายซึ่งทั้งสองเคล็ดวิชาก็มีข้อดีของมันเอง เพียงแต่ในตอนนี้ฝ่ามือนกกระเรียนพันครั้งยังไม่แข็งแกร่งเท่าคลื่นหกสถานการโจมตีที่ของฝ่ามือพุทธองค์ทองคำเก้าสถานนั้นมีพลังทำลายล้างสูง และสามารถใช้ในการโจมตีคู่ต่อสู้ที่มีพลังการป้องกันสูงแต่การโจมตีในรูปแบบกระจัดกระจายของฝ่ามือนกกระเรียนพันครั้งนั้นจะใช้โจมตีคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งกว่าชิงสุย โดยเฉพาะผู้ที่มีพลังการป้องกันที่แข็งแกร่งกว่าพลังการโจมตีของเขา ซึ่งการโจมตีปกติของชิงสุยนั้นจะไร้ประโยชน์ เว้นแต่เงาของฝ่ามือนั้นสามารถโจมตีจุดสำคัญของฝ่ายตรงข้าม พันค้อนกัมปนาทวิหกสยายปีก ล้อมสัตว์อสูรเขียนเครื่องรางการเขียนรูปแบบพยัคฆ์ทั้งหนึ่งร้อยรูปแบบวันรุ่งขึ้นชิงสุยตื่นแต่เช้าและเดินไปทางลำธารนั้นอีกครั้งเขาเป็นคนที่ต้องฝึกฝนตอนเช้าแต่เมื่อเดินไปถึง ชิงสุยได้ยินเสียงแกว่งกระบี่และพบว่าหญิงสาวกำลังกวัดแกว่งกระบี่อยู่ข้างลำธาร เธอยังคงสวมชุดสีทองแต่ชิงสุยรู้ว่านั่นไม่ใช่ชุดเดียวกันกับชุดเมื่อวาน เพราะม่านพลังวิญญาณของทั้งสองชุดแตกต่างกัน หญิงสาวถือกระบี่ยาวสีทองไว้ในมือและสิ่งที่ทำให้ชิงสุยประหลาดใจก็คือชิงสุยคือกระบี่นั้นกำลังเปล่งแสงและปล่อยพลังวิญญาณที่แข็งแกร่งออกมา ซึ่งกระบี่เล่มนี้มีความยาวเกือบเมตร และดูเหมือนว่ากระบี่นั้นสามารถผสานพลังสวรรค์ได้ กระบี่ศักดิ์สิทธิ์ผสานพลังวิญญาณอันลึกลับ เมื่อคิดว่านั้นคือกระบี่ศักดิ์สิทธิ์ผสานพลังวิญญาณ เมื่อชิงสุยเห็นกระบี่นั้นชื่อของมันก็หลุดออกมาจากปากของชิงสุยทันที แม้ก่อนหน้านี้ชิงสุยไม่ค่อยมีความมั่นใจในเรื่องสมบัติล้ำค่าเท่าไรนัก แต่ครั้งนี้ชิงสุยมั่นใจมากว่าของสมบัติล้ำค่าชิ้นนั้นคืออะไร แม้จะมองเห็นจากที่ไกลๆก็ตามไม่แปลกใจเลยที่ผู้หญิงคนนี้คือผู้นำทางให้ตระกูลมู่ในการเข้าไปที่หุบเขาทะลวงนภา กระบี่ศักดิ์สิทธิ์ผสานพลังวิญญาณนี้จึงเป็นของสำคัญสำหรับการเดินทางครั้งนี้แน่ๆอีกสิ่งหนึ่งก็คือกระบี่ศักดิ์สิทธิ์ผสานพลังวิญญาณนั้นต่างจากอันที่ชิงสุยรู้จักอันที่เขารู้จักนั้นมีความยาวเพียงเจ็ด นิ้วและซ่อนอยู่ในร่างกายและเชื่อมต่อกับเจ้าของด้วยหัวใจ เมื่อจะใช้กระบี่นั้นเจ้าของก็จะเปล่งแสงสีทองทำให้คู่ต่อสู้ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ และสังหารพวกเขาโดยไม่ให้อีกฝ่ายรู้ตัว ในโลกเก้ามหาทวีปนั้น ทุกอย่างที่เขารู้จักสามารถใช้เป็นข้อมูลอ้างอิงได้ อย่างไรก็ตามสิ่งนี้ทำให้ชิงสุยรู้ว่าความพยายามในการฝึกฝนหรืออ่านตำราของเขานั้นเห็นผลแล้วในตอนนั้นเองกระบี่ยาวของหญิงสาวก็เหวี่ยงมาทางด้านหน้าของชิงสุย ปราณของกระบี่นั้นดูเหมือนสายรุ้ง และความเร็วของมันนั้นก็ไวมากจนทำให้ชิงสุยตกใจเขาขยับไปทางซ้ายและถอยไปสองก้าวทันที เพื่อหลบกระบี่ ดวงตาของเธอโตขึ้นในขณะที่เธอกระชับกระบี่และพุ่งเข้ามาหวังจะโจมตีไปที่ชิงสุยอีกครั้ง การโจมตีแต่ละครั้งของเธอนั้นยอดเยี่ยมมาก ราวกับว่ากระบี่ของเธอนั้นมีชีวิต ทั้งผู้ใช้และกระบี่นั้นเชื่อมต่อกันด้วยหัวใจจริงๆ
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ